สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thonglittle วันนี้เราก็มาเล่นเกม Becastled กัน มาเริ่มเล่นใหม่กันเลยใน part ที่ 2 ตัวเกมได้อัปเดตเวอร์ชันภาษาไทยเข้ามาแล้ว เราก็น่าจะเข้าใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกันได้ดีมากขึ้น ก็ผมจะเลือกเป็นไม่จำกัดวันละกัน พื้นที่ก็เป็น Flatland เป็นพื้นที่เรียบ ก็ความยากจะเป็นระดับ Night ละกันระดับ 4 อยู่กลางๆไว้ ทรัพยากรก็มาตรฐานละกันท้าทายดี unit ที่เป็นกลางก็มาตรฐาน โหมดฝึกสอนไม่ต้องเปิดหรอกเนาะ โอเคไป เริ่มเกมกัน มาถึงแล้วอาณาจักรแห่งใหม่ของเรา เดี๋ยวสำรวจทรัพยากรรอบๆก่อน เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ บล็อกนี้บล็อกนี้ โอเค เราจะตั้งไว้สักตรงนี้ดีกว่า นี่อาณาจักรของเรา แล้วก็เราจะมาหาอาหารกันตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัดไม้ เดี๋ยวรังหมาป่าเดี๋ยวค่อยทำลาย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน บ้านคนเอาไว้เป็นตรงนี้ก่อนก็ได้นะ ผมจะเน้นตั้งบ้านคนไว้ตรงพื้นที่โล่ง เอาตรงนี้เป็นโรงเลื่อยไม้ เอาไว้ซื้อเลยดีกว่า ใช้ไม้แค่ 40 เอง โอเค เราก็จะเอาโรงเลื่อยไม้ไว้สักแถวๆนี้ ชึบ แล้วก็บ่อปลาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยทำบ่อปลาเรา นี่สร้างบ้าน สร้างโรงเลื่อยไม้ก่อนดีกว่า 2โรงไปก่อน 2โรงไปก่อนเลย จะได้บูทไม้เยอะๆ เอาไว้ตรงไหนดีที่มัน หรือว่าไม่เอาดีกว่า เอาแค่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าแค่โรงเลื่อยไม้โรงเดียวก็คุมโซนนี้ได้ทั้งหมดแล้วแหละ โรงเลื่อยไม้อีกโรงเราจะไว้แถวๆนี้ดีกว่า น่าจะดีกว่า เขาจะได้ไม่ต้องแย่งต้นไม้ตัดกันเองด้วยในส่วนช่องนี้ก็จะทำเป็นบ้านของประชากรของเราแล้วกัน สองหลังเลย จะได้มีประชากรเยอะๆ คืนนี้ไอ้พวกเผ่าจันทรามันจะมาทางไหนเนี่ย มาทางนี้ โอเค อาจจะติดหมาป่า นี่มาดักรอตรงนี้เลย อาหารเรายังมีอยู่เดี๋ยว ค่อยทำก็ได้ ตอนนี้เราต้องเน้น สร้าง โรงเลื่อยไม้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นบ้านคนได้ โรงเลื่อยไม้ ตรงนี้ช่องนี้ก็ดีนะ มันก็อยู่ ครอบคลุมทั้งหมดเลย ไม้เหลือสร้างบ้านคนเพิ่มเลย เกมนี้ประชากรสำคัญมาก คือแบบใช้คนโคตรเปลือง แล้วบ้านหลังหนึ่งช่วงแรกที่เป็นบ้านไม้นี่คือแบบ จุประชากรได้แค่2คนเอง ลงนี้เสร็จแล้วเราเอาคนงานเข้าไปทำ เกมนี้มันน่าจะมีเร่งเวลาได้เนอะ จะได้ไม่ต้องแบบว่า มานั่งรอไม้เนี่ยแหละ ไม่ได้รออะไร <laughs> ไม้ขึ้นอย่างช้าเลย เรามาหาอาหารเพิ่มสักหน่อยดีกว่า เพราะเดี๋ยวประชากรเราเยอะขึ้นแล้วเดี๋ยวอาหารจะไม่พอใช้ อาหารจะไม่พอกินดิ ไม่ใช่อาหารจะไม่พอใช้ <laughs> เอาอาหารไปใช้ละ เราสร้างบ้านเลยดีกว่า สร้างบ้านไว้ สร้างบ้านไว้ ผมจะหันหน้า ทุกสิ่งปลูกสร้างเข้าตรงจุดกลางของบล็อกนั้นนะ มันจะได้แบบว่าดู เป็นระเบียบหน่อย แล้วก็ตรงกลางก็เราจะตั้งเป็น ตลาดกับ โรงเตี๊ยม มันจะได้แบ่งโซนไปเลย อันนี้ก็ให้คนงานเข้าไปทำงาน ไปหาปลา ชาวประมงของเรา เราสร้างค่ายทหารเลย ไม้ยังไม่พอ เดี๋ยวพ้นคืนนี้เรา ตั้งค่ายอาหารกันเลย จะได้ เคลียร์พื้นที่แล้วก็สู้กับไอ้พวกเผ่าจันทราด้วย นี่เรารอดูกันว่ามันจะโดนหมาป่ากัดก่อนไหม เราต้องสู้เองแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค คืนนี้ก็ ชนะไปอย่างง่ายดาย คืนแรก มันเลยยังไม่ยาก เดี๋ยวเรามา ทำเหมืองสุริยันกัน เราไม้ครบ300ก่อน เหมือนกับว่า ถ้าไม้ในโซนนั้นหมดประชากรก็จะหยุดทำงานนั้นไปเลยนะ อย่างที่ผมสังเกตคือแบบโรงเลื่อยไม้โรงนี้คนชอบหายอ่ะ ไม่รู้เป็นไร อันนี้เป็นเหมืองสุริยันของเรา เอาไว้ใช้สร้างทหารแล้วก็ จ่ายเป็นค่าบำรุงรักษาของทหารในอาณาจักรเรา คืนนี้มันจะมาทางไหนกัน มาทางนี้โอเคเรียบร้อย เจอหมาป่าเราจัดการแน่ งั้นวันนี้ผมจะยังไม่ทำลายรังหมาป่ารังนี้ ปล่อยไว้ให้หมาป่าฝูงนี้เป็นคน <laughs> เป็นหน่วยพิทักษ์อาณาจักรเราไปก่อน1คืน เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เราค่อยมาทำลายกัน โอเค เรามาเริ่มสร้างค่ายทหารกันเลยดีกว่า เอาไว้ตรงไหนดีค่ายทหารของเรา เอาไว้ช่องนี้ดีกว่า โอเค เราเอากองทัพเรามาตั้งไว้ ตรงนี้ นี่ค่ายทหารกองทัพแห่งแสงของเรา นี่เหมือนสุริยันเราเสร็จแล้ว ไม้เหลือเยอะไหม อุ้ย อาหารจะหมด จะไปลากวางตรงนี้เลยก็ติดหมาป่า ผมไม่รู้ว่าน้ำบ่อหนึ่งนี่มันจะทำประมงได้กี่จุดอะ เอาไว้จุดเดียวก่อนก็พอเนอะ กลัวมันจะไปแย่งกัน กวางก็อยู่ไกลมากเลย จากที่ผมเล่นก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่า มันจะไม่ได้เป็นอาหารนะ ในเรื่องของฟาร์มปศุสัตว์เนี่ย เดี๋ยวลองดูกันดูดิว่าอาหารเราจะเพิ่มไหม จุด นี่ทหารของเราเพิ่มอีก 5 นาย แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างบ้านเพิ่มเลยดีกว่า รู้สึกเหมือนประชากรจะไม่พอแล้ว บล็อกนี้นี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย สร้างบ้านได้หลายหลังเลย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเปิดปิดประตูเนี่ยมีผลกับการเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มนั้นๆหรือเปล่า แต่ก็เปิดไว้แล้วกัน เราเลี้ยงแบบฟาร์มเปิดให้อิสระกับน้องแกะของเรา นี่ไง ได้เนอะ โอเค งั้นเราก็จะ นี่แหละ ได้เป็นค่าอาหารขึ้นมาเหมือนกัน ตอนแรกที่ผมเล่นไม่ได้สังเกตไงว่าสร้างฟาร์มแกะแล้วกับฟาร์มวัวมันจะได้อาหารด้วยหรือเปล่า หรือจะได้แค่ทรัพยากรพิเศษ โอเค ตอนนี้ได้ข้อสรุปก็คือได้อาหารด้วย แจ๋วแจ๋ว จะได้หมดห่วงเรื่องอาหารไป เพราะว่าการล่าสัตว์ของเราอยู่ไกลมากเลยแต่ละที่ ตอนนี้ทหารแห่งกองทัพแสงของเราก็มี 10 นายแล้ว แต่ยังไม่มีพลธนูเลย มีแต่นักดาบ แล้วเราเริ่ม ขุดหินกันดีกว่า เราหาหินก่อนว่าที่ใกล้ๆมีตรงนี้ใกล้สุดแล้ว โอเค ติดกับ โรงเลื่อยไม้เลย เมืองหินของเรา ไว้ตรงนี้เราอาจจะได้ไม่แย่งพื้นที่ไม้ เอาตรงก็คือละ นี่มารอดูผลงาน ของกองทัพหมาป่าของเรา ยืมมือหมาป่ามาใช้จัดการ และทีนี้เราก็จะไปตลบหลังหมาป่าอีกที เพื่อทำลายหลังหมาป่า <laughs> เอ้ย ไปกัดพวกมันนู่น ไปกัดไอ้พวกจันทรานู่น โอเค แล้วเราก็หลอยอีกที หลอยฟรี หลอยฟรี เหมือนเราเป็นคนกลาง อยู่ระหว่างศึก <laughs> แล้วก็แบบคอย เป็นผู้ที่ได้ผลประโยชน์ แลดูเร็วๆไงไม่รู้ แต่มันเป็นแค่เกมน่ะ โอเค เราก็ยึด ตรงพื้นที่ตรงนี้มาได้ละ เราจะสร้างโรงเลื่อยไม้เพิ่มอีกโรงก็ได้นะ เพราะว่าตรงนี้เหมือนจะ ทำงานกันไม่ทัน แต่เดี๋ยวดูก่อน ไว้ในอนาคตเราค่อยว่ากัน อาหารก็ยังพออยู่ยังไม่ขยายไป เรามาสร้างบ้านให้ประชากรเราเพิ่มดีกว่า จะได้มีคนงานไว้ใช้แล้วก็มีไว้ไปเป็นทหารด้วย ชึบ ประชากรเรายังเฉยๆอยู่ในเรื่องของความสุข เอาติดลบเลย <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำติดลบแล้ว เอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำติดลบแล้ว โอเค โรงเตรียมมาสร้างโรงเตรียมกันดีกว่า ประชากรเราจะได้มีความสุขนะ โอเค มีที่ไหนว่างงานอยู่บ้าง ตรงนี้ ตรงนี้ ใส่คนเข้าไปทำงานเลย เออ เหมืองหินเราเกือบลืมเลย สร้างเหมืองหินกันต่อ ไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ไม่มีต้นไม้เกิด โอเค อยู่หน้าเหมืองเลย ก็ทหารเพิ่มอีกหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะสร้าง ทหารธนูกัน พลธนู นี่หันหน้าชนกับ อันนี้เลย เวลายิงซ้อมยิงธนูก็ลูกธนูกระเด็นไปโดน ทหารดาบ <laughs> ชึบ ก็ให้ทหารออกมาตรงนี้ กำแพงเมืองเรายังไม่ต้องรีบตั้งก็ได้นะ เพราะว่า ช่วงแรกๆเผ่าสุริยัน เอ้ย เผ่าเรานี่วะ <laughs> เผ่าจันทรามันยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ยังสู้ไหวอยู่ เอ้าทหารดาบมี11เหรอ เออทำเกินดีกว่า โอเค ไม่เป็นไร คืนนี้มันจะมาทางนี้อ้าวติดหมาป่าอยู่ดีสบาย ให้พวกหมาป่าจัดการไป เหมืองหิน เอาคนใส่เข้าไป ตอนนี้ประชากรของเราไม่มีใครว่าง มีว่างอยู่คนหนึ่งเหรอ เพราะว่าอันนี้มีอยู่ทั้งหมด 27 เป็นคนงานสัก16 แล้วก็เป็นทหารไป 11 ก็พอดีแล้ว ฉะไหนไอคนนี้มันยืนว่างอยู่เนี่ย อ๋อ มันเพิ่งเกิดมา งั้นก็ไปช่วยสร้างบ้านให้หน่อยแล้วกัน ผมว่าเราน่าจะเพิ่มโรงเลื่อยไม้อีกสักที่หนึ่งก็น่าจะดีนะ เพราะว่าต้องใช้ในการสร้างอีกเยอะเลย เราจะเอาบ้านให้เต็มวงเลย ถ้าอีกหลังหนึ่งนี่พอไหม เบียดเบียดหน่อย เบียดเบียดหน่อย ไม่พอ โอเค ทุบไปเลย แล้วก็ ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วหนึ่งหมู่บ้าน อันนี้คือหมู่บ้านแห่งแรกของอาณาจักรเรา แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นตรงนี้ ที่ผมจะตั้งหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้าน เราจะตัดไม้ตรงไหนเพิ่มอีก ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ดี ตรงนี้ดีกว่า ได้เหมืองหินด้วย แล้วก็ได้โรงเลื่อยไม้ด้วย คุ้มเลยคุ้ม เอาไว้ ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เหมืองหินอีกเหมืองหนึ่ง ไว้ตรงนี้ หน้าหินเลย อาหารเราเหลือล้นตอนนี้มีตั้ง100กว่าเนี่ย แร่สุริยันก็มีเป็นพัน สบายสบาย ก็เอาคนงานใส่เข้าไป ทหารเพิ่มอีกสัก4คนดีกว่า จะได้เป็น15 แล้วก็คนธนูเอามาสัก5คนก่อน เดี๋ยวเรามาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปตั้งหมู่บ้านที่2กัน จะได้มีคนมาใช้งานเพิ่ม ตรงนี้มี10คน เดี๋ยวรอฝึกให้ครบ5 แล้วก็ย้ายมาสมทบกันตรงนี้ อันนี้คือโบสถ์ ข้อดีของโบสถ์อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ทหารของเราตายเนี่ย นักบวชเขาก็จะ เอา ยังพูดไม่เสร็จเลย นักบวชเขาก็จะคอยสร้างทหารให้เรา แต่น่าจะเป็นการสร้างแบบสุ่มนะ น่าจะไม่ได้แบบว่าหน่วยไหนตายก็สร้างหน่วยนั้นขึ้นมา เรียบร้อยเป็นไงแล้ว เจอกองทัพหมาป่าของข้า ไปช่วยดีกว่า มันหมาป่าเราจะสู้ไม่ไหวแล้ว โอ้ หมาป่าเราตายหมดเลย งั้นก็เดี๋ยวเรายึดรังหมาป่าต่อเลยแล้วกัน กำจัดไอ้พวกเผ่าจันทราเสร็จแล้ว ไปยึดรังหมาป่าต่อ เอ้า มันสปอนขึ้นมาใหม่ หมาป่า เอ้ย ฆ่าหมาป่าก่อน เดี๋ยวโดนหลอยฟรี โอเค เราก็ยึดพื้นที่ตรงนี้มาได้ละ เหมืองหิน ตอนนี้โกดังเราเต็ม เดี๋ยวเรามาสร้าง แวร์เฮาส์ กันที่ ตรงนี้ดีกว่า เหมือนจะเป็นพื้นที่ที่ โซนอุตสาหกรรมของอาณาจักรเราเลย ทหารธนูเพิ่งมี2นายเอง ตรงนี้อีก3 โอเค 15 แหละ มีที่ไหนไหมที่เรายังไม่ได้ใส่คนงานเข้าไป ไม่มีเนาะ เรามาสร้างบ้านเพิ่มกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยสร้างโบสถ์กัน อ๋อ ยังไม่ได้ capture นี่หว่า ก็ว่าทำไมวางไม่ได้ <laughs> โอเค หมู่บ้านที่2ของเรา ถือกำเนิดขึ้นแล้ว จึ๊บ โอเค 5หลังแรก เอ้ย เอ้า สร้างเกินนี่หว่า นี่มัน6หลัง <laughs> กดเพลิน เรามาทำฟาร์มน้องวัวเพิ่มดีกว่า จะได้เพิ่มอาหารให้เรา ฟาร์มปศุสัตว์ เอาไว้ ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ชุบ ล้อมคอกเลยพอดี ตอนนี้ทหารของเราก็มี 20 นายแล้ว เดี๋ยวเอานักธนูเพิ่มอีกสัก 5 คนดีกว่า จะได้เป็น 10 10 เอ้ย ทหารดาบเรา 15 ดีกว่า โอเค ไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นข้าวสาลี เดี๋ยวเราขยายมา นี่ดีกว่าไหม ไม้พอไหม ไม้พอ มาทำทุ่งข้าวสาลีกันดีกว่า เราจะได้ผลิตโกโก้คันกัน <laughs> เพราะเรามีทุ่งข้าวสาลีแล้ว ทุ่งข้าวสาลีมีคนไปทำยังเนี่ย โอเค แอดโทนันได้ละ กว่าคนจะเกิดรอเป็นชาติเลย นี่ไงมันมาแล้ว ธนูเรายิงฟรีเลย รีบวิ่งมาเร็วทหาร เพื่อนของเจ้าบาดเจ็บกันแล้ว เอานักดาบเข้าเลย โอเค แล้วก็นักธนูสอยหลังมาเลยก็ได้ เพราะว่านักดาบมันเหลือน้อยแล้ว เรียบร้อย คืนนี้ผ่านไปได้ด้วยดี หมดยังอ่ะ ยังหมดอีกอ่ะ หมดแล้วดิ แล้วก็ผมว่าเราน่าจะต้อง เริ่มตั้ง tower แล้วนะ หอคอยเนี่ย มันน่าจะเริ่มโหดขึ้นแล้ว สร้างโรงงานทำ catapult กับ ไอ้นี่เลยดีกว่า ballista ขยายพื้นที่มาตรงนี้ดีกว่า มาทำเหมืองหินก่อน แล้วก็เดี๋ยวไป หาอาหารเพิ่มกัน ชึบ มีคนทำยัง ยังไม่มี บ้านจะพอไหมเนี่ย ไม่มีคนทำงานเลย โอเค หมู่บ้านนี้ แค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเหลือพื้นที่ไว้ให้ต้นไม้มันขึ้นมาบ้าง หมู่บ้านแหล่งที่3ของเรา โอ้ประชาชนความสุขติดลบแบบ กระจายกระจุยกระจายเลย ชึบ อ๋อ ยังไม่มีคนเข้าไปลงเตรียมนี่นะ ถึงว่าทำไมความสุขลด ความสุขไม่เพิ่มสักที เราจะตั้งกำแพงเมืองเลย ดีไหม วันที่5มันจะโหดไหม เอาคนเข้ามาในนี้ก่อนนะ คนงาน จะได้สร้าง เทบูเช่ กับบาริต้า เอา อันนี้มันยิงทีละคนแต่ damage แรงอะ แต่อันนี้มันทาบูเช่มันกินวงกว้างอะ เอาทาบูเช่ดีกว่า เราเน้น การทำลายแบบ AOE การทำลายเป็นวงกว้าง โอเค ตรงนี้ เอ้า หมาป่าไอตัวนี้มันหลงรอดมาได้ไงเนี่ย หลงฝูงไหลหนู ไปจัดการมันทหาร แล้วเราก็มาสร้าง ที่ล่ากวางตรงนี้เพิ่ม เอาไม้หมด โอเค เดี๋ยวเราไม้ก่อน แล้วเราก็มาล่ากวางเพิ่มกันตรงนี้ ว่าแล้วประชากรหายไปไหน โดยหมาป่าตัวนี้กัดนี่ โอเค เอาใช้หิน สร้างเลยดีกว่า หอคอยตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมาแล้ว ไอ้พวกเผ่าจันทรา เราจะได้ตั้งทาบูเช่ไว้ ใส่ทาบูเช่เข้าไปเลย เรียบร้อย มาเลยเผ่าจันทรา ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก มันมาแล้ว มีเครื่องกระทุ้งมาด้วยวันนี้ นักธนูมาตั้งรับรอเลย ตัดกำลังมันก่อน โอเค แล้วก็ โอ้โห สบายเลย ทหารเราแทบจะ ไม่ต้องเข้าปะทะเลยอะ ทาบูเช่เก็บเรียบ ลุยฆ่ามัน โอ้โห ชนะไปแบบ สบายๆ เรียบง่าย พอมีทาบูเช่เข้ามาช่วย ทหารของเราแทบไม่เสียเลือดเนื้อเลย บริหารเมืองกันต่อ ตอนคืนแล้วก็สู้รบ ตอนวันแล้วก็บริหารเมือง สไตล์ของเกมนี้ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ดูว่าเราจะอยู่รอดได้ถึงกี่วัน ตอนนี้ก็เข้าวันที่6แล้ว ประชากรของเราไม่มีความสุขเลย <laughs> เดี๋ยวเราสร้างโรงเตี๊ยมให้ประชากรเรา มีวางได้หลังเดียวอะ โรงเตี๊ยม โรงเตี๊ยม ไอ้ตรง นี้ พูดถึงเรายังไม่มีตลาดกันเลยเนี่ย แล้วก็บ่อน้ำไว้กลางหมู่บ้าน เราอัปเกรดบ้านเป็น บ้านปูนเลยก็ได้นะ ใช้แค่15เอง โอเค พอมันอัพได้กี่ขั้นอ่ะ อัพ1ครั้งก็จะเพิ่มพื้นที่ให้อีก1คน มันน่าจะเปลี่ยนรูปแบบด้วยเนาะ นี่คือแค่ขยายชั้นไป2ชั้นเอง มันจะได้ดูแบบ นี่คือหมู่บ้านที่อัปเกรดแล้วนะ ดูง่ายๆหน่อย นี่แค่บ้านสูงขึ้น แค่นั้นอะ เดี๋ยวเราขยายพื้นที่มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ มาตรงนี้ดีกว่า ได้ทำลงได้ไม้เพิ่ม แล้วก็ขุดหิน แล้วก็หาปลา แล้วก็เราจะวางลงเลื่อยไม้กันไปก่อน 1จุด ตรงนี้ แล้วก็ หินสุริยัน เมืองหินสุริยัน อีก1จุด ไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขยายมาทำ ฟาร์มปลาเพิ่มอีกตรงนี้อีก1จุด แล้วก็จะเป็นวงเมืองของเราเริ่มใกล้เป็น วงเป็นอาณาจักรแล้ว ตรงนี้ว่างๆเดี๋ยวเราจะมาใส่บ้านเพิ่มก็ได้นะ เพราะดู ที่มันใช้งานเปลืองไป มันเหลือเยอะเกิน เดี๋ยวมันจะต้องอ้อมมา ด้านข้าง คอยดูสิ เราจะมาดักรอ2ฝั่ง เอ้ย รอบนี้มันมีอสูรข้างขึ้นมาด้วยวะ ไอ้เจ้ายักษ์ตัวเบ้งๆ ทาเชตถึงไหมเนี่ย ทาเชตนี่ไม่ถึงอ่ะ เอ้ย มันยิงขึ้นมาได้วะ เราต้อง มันมี ทาบูเช่เหมือนเรา เอานักธนูลงเลย ลงเลย ลง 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 ลงไงอะ ลง ลงมา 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 ทหารดาบเข้าไปตีมันเร็ว โจมตีมัน โอ้ยทหารธนูเรา ตายเกือบหมดเลยเกือบแย่เกือบแย่ โอเคเรียบร้อยคืนนี้เกือบ ไม่รอดเกือบไม่รอด เรามาสร้างโบสถ์กันดีกว่า ทหารเราตายนักบวชเขาจะได้ คอยไล่เวทให้ทหารเรา เกิดขึ้นมา เอา โบสถ์ไว้ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ ไว้ ที่เดียวกับ อาณาจักรศูนย์กลางของอาณาจักรของเราเลย ชุบชุบใส่คนงานเข้าไป ไหนคืนนี้มันจะมาทางไหนมาทางนี้ โอเคเรามาตั้งกำแพงเพิ่มที่ตรงนี้ ก่อนอื่นสร้างหอคอยก่อนเลย นี่ ถ้ามันเอ้ยมันจะเข้าตรงนี้นี่หว่า นี่เราก็ตั้งดักตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้โอเคจะได้ครอบคลุมหน่อย เอาทหารมาตรงนี้เลย หินมีอยู่300อ่ะ ตั้งกำแพงกันเลย เพราะเดี๋ยวมันจะเข้ามาตรงกลางนี้มันจะวิ่งอ้อมอ้อมแล้วทาบุเช่ตี เดี๋ยวเราจะเอาทหารไปดักรอแถวๆนี้แล้วก็ค่อยกระนาบข้างเข้ามาเอ้ยเป็นไง วางแผนดีอย่างกับเล่นทัวร์วอลเนี่ย โอเคตกดึกแล้ว มา ไอ้พวกเผ่าสุริยันมาแล้ว เฮ้ยเราอ้อมมาทางนี้ใกล้กว่าปะ มันมีเครื่องกระทุ้งมารอบนี้ แล้วก็มี ไอ้พวกอสูรข้างขึ้นมาตั้ง4ตัวเนี่ย ทหารธนูเราอยู่ตรงนั้นยิงถึงไหมเนี่ย เอ้ยมันจะพังกำแพงเมืองเราแล้วไปทำลายเครื่องกระทุ้งก่อน แล้วค่อยมาจัดการไอ้พวกอสูรข้างขึ้นกัน ผมจะขอเรียกยักษ์ไอ้พวกนี้ว่าอสูรข้างขึ้นนะ <laughs> ไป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  ทำลายรถมันก่อน ไม่งั้นรถมันไม่หยุดวิ่งมันจะไปทำลายบ้านเมืองของเรา <laughs> เราก็ลากไอ้พวกยักษ์พวกนี้ ตามมาเรื่อยๆโอเครถมันพังแล้ว เราจะล่อให้ ไอ้เจ้าอสูรข้างขึ้นนี้มันมาโดน หน่วย ทาบูเช่ของเรากับหน่วยธนูยิง เราก็จะเดินล่อไปเรื่อยๆทหารราบของเราจะได้ไม่เสีย เลือดฟรีๆนี่เป็นไง ชาญฉลาดชาญฉลาด เรียบร้อยชนะไปแบบใสๆ ผ่านพ้นคืนที่7ไปได้ด้วยดี โบสถ์ของเรานี่พอเวลาทหารของเราตาย นักบวชเขาก็จะสวด เพื่อให้ทหารของเราที่ตายไปเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราจะได้ไม่ต้องมาห่วงเรื่อง แบบว่าคอยสร้างทหารอะไรเงี้ยก็จะไปโฟกัสในเรื่องการ หาทรัพยากรเพิ่มแทน คืนนี้มันจะบุกมาทางนี้เหรออุ้ยบุก2จุดเลย เอาแล้ว เรามาตั้งหอคอยกับ กำแพงรอไว้เลยดีกว่า อ๋อ หินไม่พอ หินหมด หินหมด นักธนู มารอตรงนี้เลย แล้วขึ้นประจำการด้านบนกัน แล้วก็ เหล่าทหารราบของข้ามาตรงนี้ โอเค สำหรับ part นี้ก็เราอาณาจักรของเราอยู่รอดได้ถึงมา 8 วันแล้ว และตอนนี้เรายังขาดแคลนหินกับ แร่หินสุริยาอยู่ เดี๋ยวมาสนุกกันต่อใน part หน้า มาลุ้นกันว่าเราจะอยู่รอดกันได้ถึงกี่วัน สำหรับ part นี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่รับดูกันจนจบ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ สำหรับ part นี้ไปก่อนละ สวัสดีครับ